สวัสดีครับผมช่างอึ่งครับผมมื้อนี้ก็จะมาแนะนำ ผ้าคลุมเพนียดนกเขาเป็นเพนียดตัวนี้เป็นเพนียดสองท่านะครับผม ครับ คือช่างอึ่งจะพา ไว้ให้นะครับผมนี่ครับ พาตรงก้อนให้ครับผมจะมีกิบล็อกนะครับผม นี่ครับ มีกิบล็อกล็อกไปใต้ค้อนนะครับผมสามารถถอดออก ได้ครับผม พาไปทั้งสองด้านนะครับผมนะครับ ด้านนี้ก็จะพาไว้ครับผม เพื่อที่จะหุ้มตุ่มไม่มิดชิดนะครับผม นะครับ เพื่อให้จะหุ้มตุ่มไว้ให้มิดชิดเนี่ยครับ มีกีบล็อกไปทั้งสองด้านนะครับจะเป็นสองด้านครับผม บนก็จะมีกีบล็อกด้วยกันครับผมนะครับ สามารถปรับดึงรัดให้แน่นได้ครับผม เวลาเราขับขี่รถ ไป ออกหมายนะครับผม ไปออกหมายไกลๆนะครับผมใส่สำหรับ ตัวนี้ก็จะดีอย่างหนึ่งครับผมจะดีคือเวลาเราใส่ตามรถ ที่รถที่หยังมันจะบ่ปลิวครับผมเพราะว่ามันมีตัวล็อกนะครับผม สะดวกสบายในการ พาออกหมายครับผม ตัวนี้เฮ็ดสำหรับ สองด้านนะครับผม แต่จะเป็นด้านเดียวก็จะพาแค่ด้านเดียวนะครับผม เนี่ยเป็น ลายพรางสวยๆนะครับผมกลมกลืนกับธรรมชาตินะครับผม เป็นงานช่างอึ่งครับผม เดี๋ยวผมจะเอาชมให้ชมข้างใต้ครับผมข้างใต้ก็อยู่ประมาณนี้ครับผมนี่ครับ ว่าเขาเอาลง ลงขอบพะเนียดครับผม นี่ครับ ลงขอบพะเนียดหน่อยนึงเขาก็ดึงล็อกเลยครับผมนี่ครับประมาณนี้นะครับผม แล้วกลางแล้วก็ดึงตัวล็อกล็อกเลยครับผม ผมมีเปิดครับผมเวลาขับรถ ขี่รถไปออกหมายนะครับผม ก็จะปลอดภัยครับผม ผ้านี่ก็จะบ่ปลิวครับผมเพราะตัวเขามีกีบล็อกครับผม ครับ ความสูงนี่ก็ ประมาณสี่สิบกว่าครับผม นี่ครับ แต่เพนียดโตที่ช่างอึ่งเอามาเฮ็ดเป็นแบบนี้เป็นเพนียด อันใหญ่ครับผมตุ่มใหญ่ครับผมเนี่ยครับ สามารถใช้งาน สะดวกสบายครับออกหมายครับผม บ่ต้องไปกังวลว่า ผ้าคลุมจะปลิวครับผม เนี่ยหนาถาวรชั่วครับผม ลมก็จะว่าปะทะนกครับผม โอเคครับผม คลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับผมขอบคุณที่รับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับผม ก่อนอื่นก็สวัสดีครับผม สวัสดีครับ